ยิงเลยลูกนึง
ไหน
ฝั่งไหน
นัด
เอ๊ะ
นัด เห็นนากูกูไปเลย
เจ็บห่วง
ชิงบอลเนี่ยมัน
รอยิงแล้วนัด
ไป ไปไปไป
ยิงเขาโดนตัวไป
เอ้ยมุ้งหัวพวกบอล
ยิงมาเขาโดนตัว
อยู่นี่อยู่นี่ แปดสิบสอง
ตัวรอตัวบัง
ยิงแม่งยังเบิกอย่าง
ยามันด้านอ่ะ
อย่าง
แกเกมไหน
เอาเอาเงือกไม่ใช่เรือ
บอกว่าให้ยายแก้ผ้ากลับบ้าน
เออยายแกผ่านจังหวัด
เว้ยถึงแย่หนา แม่
โอ้ยโอ้ยถอยหน่อยโอ้ยถอยหน่อย
เออลูกพี่หลังลูกพี่หลัง โตโตหลัง
ไปได้ได้
อะไรอะไรก็เกิดขึ้นได้
อย่าหยองอย่าหยอง
ใครจะผ่านมาเออใครจะผ่านมา ระวังมือ ไอ้เหี้ยไอ้
แม่
ออโตวี เดี๋ยวอีก ออโตวีอ่ะ ยะ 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 เมียมึงมาเหรอ
ทำไรทำไรกับเมียกู
ไปไม่ลองดูมา ใครใครวะ
เฮ้ยตัว
เอาดิเอาดิ
ต่อบอลมึงรอกูน่ะแต่เขาจะลอง ตัวหลังเลยตัว ไอ้ตัวทำประตูให้เก็บเห็นงานแม่งแกที่ใหญ่มา
ไอ้บ้า
แม่งแกนี่ตัวทำประตู
ไม่เอาไม่ไม่
ตัวยิงฝั่งนู้น
มาไปเลยหลังไง โซ่โซ่มาบุกเลย
เฮ้ยบุกเลย
มีอะไรเสียเราไปหรอก โซ่โซ่ตัวนี้รู้แต่โซ่
ร้อน
เสมอกันเลย
ยี่นี่หมามันมามามาวี
เสมอกันเลย
ถ่ายแล้วเดี๋ยวกูเต้น
ชนะ
ไม่ได้ใคร
เต้นรุ่นสอง เร็วชนะไอ้เต้นรุ่นสอง
ตาย
บิวอีกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวพอมึงส่งให้มาร์ค
บิวอีกแล้วเนาะ
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวไอ้กันตรงไหนมาร์คไหนมาร์ค
ตามดิตามดิน้ำตามลงมาดิ
แฟนเขา
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
ไม่ไหวแล้วครับ
จบเลยจบเลย
เฮ้ยเปลี่ยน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 
โอ้ เปลี่ยนเปลี่ยนเลยจะออกไปทางไหนเดี๋ยวผมมาในเนี่ยมึงคนจอเนี่ย
แม่งพักไอ้นัทด้วย
ไปเล่ไล่ดิไปเล่
ไม่สั่งเลยอ่ะ มาร์คหลังเลย
เฮ้ยตังหน่อยเฮ้ย
แม็ก ดึงไปเลยเด้อ
เอาลงไปช่วยเพื่อนเด็กไปเล่
มาร์คหลังเลยมาร์ค
เดี๋ยวกินข้าวครับ ต่อเลยครับตอนนี้ครับแม่
ไปเล่เขาให้เพื่อนดิ
ขาครับแม่ เบรกลูกโอ้ย
ไปเล่
แม่ลูกสองมาแล้วครับ
ไล่บอลดิ บอลทำไมล่ะ
ยอดเลยครับ แต่ว่า พี ที ครับเนี่ยยิงขึ้นนำ TS Sport ไปแล้ว บนมือเลยก็แล้ว กินทุกมือเลย
แม่งครับ
มิกมิกวิ่งไหลเนี่ยมิก
ต่อได้ครับต่อได้ ต่อไปครับตัวนี้ แล้ว ที เอส ครับ ที เอส ต้องเล่นกว่านี้แล้วครับ ที เอส
เล่
ไปเลย
ไปนัด
ที เอส จิ้มจังหวะนี้ไม่ได้ครับแม่
ตามมาด้วยตามมา
มามาลงเลย
ไป ไป
นัดบอกเลยนัดบอก
จังหวะนี้ ไม่ผ่านจังหวะนี้
มิกมิกนี่แบบมึงไงมิกลองเลยมิกก็หมด ตามดังไปมา ดังไปดิ
บอกให้ด้วย
ไปครับ คู่ต่อไปเตรียมความพร้อมเลยนะครับจะเป็นลูกแสนเหลืองครับพบกับ
บังบัง
พี บี เอส X ช้างขุนศึกครับคู่ต่อไปนะฮะเตรียมความพร้อมไปเลย
ตัดออก
คู่ต่อไปครับจะเป็นลูกแสนเหลืองครับกับ ช้างขุนศึกครับในคู่ต่อไปนะครับความพร้อมไปเลยนะครับ
ลูกยันไป พี่พี่ มากลางมาเดี๋ยว
พี พี พีคือหลังไปครับ
แล้วไม่เป็นไรดู
คู่ต่อไปก็เตรียมความพร้อมไปเลยนะครับ ทำเวลาไปเรื่อยๆนะครับบรรยากาศครับตอนนี้
ลงมาลงมา
จะต่อแข่งขันต่อครึ่งยาวๆครับการถ่ายทอดสดเหมือนเดิมครับ FK Sport X ศูนย์เทียน
ไปเล่ไล่ดิไปเล่
รุ่นของวัยรุ่นสิบสี่คนในวันนี้ครับ ยาวๆกันตลอดทั้งวัน ทางเพจ FK Sport ครับรวมถึงเพจสวนเทียนคูณ แล้วก็ช่องทางยูทูบครับแฟนคลับFootballAcademy สองครับ ไปติดตามได้ช่องทางไหนไปช่องทางนั้นครับตอนนี้ครับ ยาวๆกันต่อครับ บอลทุ่มเข้ามาของทีพี
ไปเล่ไล่ลองลอง
ทีพี ทีพีมา ทีพีได้ ทีพีขึ้นหลังกลับไปครับ
ไปเล่ตามไป
กลับมาได้ครับ
เอาไอ้สุดเอาไอ้สุด เก็บเลนเก็บเลน เอายิงลงมาลงมา
ตรงนี้ตรงนี้ เดินเต็มหลังเลยโก้โก้
ไป
เลยเขาเล่นเขาคาน เดี๋ยวเดี๋ยวพอไปแล้วมัน
แอนดาโอ้ยแอนดาลงมาแอนดากระมุง
นะ เวลาไปไม่ต้องเรียกมากยิงได้ยิงเลยกดไปเลย ไปตามไปคนหนึ่ง
ไม่ได้กันไม่ได้ มา
มา ตามมานะตามมา กลางวาง
กลาง
กลางวาง
วางกลางวางนะ
ตามมาอีกตามมาเลย
ใหญ่หมด
เนี่ย
เฮ้ยเก็บเก็บ เขากินอะไร ต่อเดี๋ยวมึง
ได้ได้ไหมครับเองเปิดตาทาง
เข้าดีกว่าเฮ้ยเยี่ยเยี่ยเยี่ย
บัวบัว ไป ไป ไปไป รถไป
สาวเริ่มมากันแล้ว
เอาใหม่เอาใหม่ดิ้วใหม่ดิ้วใหม่
สายมาสาวเริ่มมาแล้วเชียร์
รอด
เออช่วงเช้าเนี่ยไม่ได้ช่วงสายมาแล้วเห็นสายแล้ว
กลางมันขาดหาย กลางยิงหาย เวลานายไปยืนนายก็ไปยืนต่ออยู่ฝั่งนี้เอาใหม่นายก็วิ่งเข้ามากลาง
ว่า
โอ้ย
เพื่อต้องเยอะ
ไกลโอ้ใหญ่เลยหน้า
เต็มข้างสนามเลย
เอาใหม่
นี่ไม่ต้องไปมาเลย
ทัดทัดทัด ไปเล่ดูบอลดิ
ครับ
ไปเล่ พักพักพัก
เชียร์แล้วบ้าง
ต่อบอล
มีข้ออ้างด้วยเนาะ
แต่ละต่อบอล
ว่าจุดโทษฝั่งนั้นแหละครับ เป็นไรสดด้วย
ผมไปเราไปเหี้ย
นั่นปล่อย ได้
เยอะด้วย
อะไรกู
บางที่เราทำเป็นสองสนามเลยสองฝั่งเลยนะครับ ถ้าทีมมันเยอะใช่ แล้วมันกินเวลาไม่นานด้วย
โอ๊ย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 
ไปเลยไปเลยลงแล้วลงแล้วไปเลยเฮ้ยอย่าเส้นหลังอีก เฮ้ยบอยอย่าเส้นหลังบอยไปเลย ปุ้มเปิดไปเยอะ
แป๊บแต่ตกไม่มาทิ้งช่วงแบบนี้มาช่วง
ไปนา
ผมผมนะผม
เปียก นั่นดิ แล้วมันเมื่อวานอ่ะพอมันตกเห็นอยู่กับบ้านเนาะ หอบข้าวเปียกๆเอาไปขายอ่ะคิดดูว่า
โอ้ยอะไรกูไม่
เอาไปขาย มันรู้ว่ามันตกราคาเท่าไหร่ น้ำแบบปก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 
ลงมาคืออีกเว้ย
ยิงเนี่ยแม่งมาเปลี่ยนไป
คือเขาเก็บเขาเกี่ยวออกมาแล้วเกี่ยวแล้วก็ตากแล้วก็เอาไม่ทันแล้วครับ
คนนึงเขาคนนึงลงไม่ใช่ มวยแค่คนเดียวคน เขาเก็บไว้แล้ว เขาเก็บไว้ ให้เราให้เราเรียนนะ เอาไว้เอาไว้ นะครับ
โอ้ตายเลย
ไปยิงเลยเต้นเลยเลยไอเดียลุง เดียลุง เปลี่ยนฝั่งเริ่มเปลี่ยนฝั่งวะ ลุงไปใหม่ว่าเรียนใหม่
เปลี่ยนนี่แข่งบอลก็เปลี่ยนแดนนี่แข่งบอลที่ไหนไม่เปลี่ยนแดนหรอก โอ้เตะมาเท่าไหร่แล้วเนี่ย เฮ้ยเตะแต่ครึ่งเดียวใช่ไหมล่ะ
เออใช่ใช่บางทีเด็กมันเคยเตะนิดเดียว
มันถามเปลี่ยนฝั่งไหมครับ มันถามว่าเปลี่ยนแดนไหมครับ
ยายลงไปแบบเนี่ย
คุยกันหน่อย
แล้วนะ จุดขายใหม่นะสองครึ่ง ไม่เกินสิบสองนะเปลี่ยนจุดขาย ค่าสมัครถูกและเตะสองครึ่ง
ต่อครับในครึ่งเวลาหลังครับ TS Sport ในชุดสีเขียวครับกับ ที พี ครับในชุดสีดำ ทีมงานจากเมืองคงกับขามสแกแสงนะครับ ที พี โอ้โหเริ่มมาอีกแล้วครับตอนนี้ โอ้แจ้งเลยนะฮะคูปองยี่สิบบาทนะครับเด้งหนึ่งนะฮะ ลุ้นปิดอีกน้ำนะแล้วก็อี โอ้จังหวะนี้โอ้โหบอลมาครับเอเสียงเริ่มคำรามครับยี่สิบบาทครับคูปองครับ ซื้อคูปองยี่สิบบาทเล่นได้เลยฮะเลือกเลยครับคูปองยี่สิบบาทเท่านั้นครับ
ลงมาช่วยเพื่อนดิไปเล่ที่เนี่ย
เป็นสายลุยบุกหรือสายลุยน้ำครับ โอ้โหจังหวะนี้ความเร็วเร็วออกมาครับ TS Sport ที พี ที พี มา ที พี ที พี ที พี ไหลแล้วเรียบร้อยครับโอ้ไม่ได้ครับ ยังยังไม่ออกด้วยโอ้โห บอลมันหยุดครับ แกจะบังให้ออกครับแต่มันไม่ออกครับตรงนั้น เออ จะบังให้ออกแหละครับแต่มันไม่ออกครับ คู่ต่อไปครับลูกแสดเหลืองครับกับช้างบุญศึกครับเตรียมความพร้อมเลยครับในคู่ต่อไป ยิงจังหวะนี้ตั้งโอ้โห เรียบร้อยครับ
ใหญ่ไม่ต้องพูดมาแล้ว มันหลอไป
โอ้โหไม่รู้จะเซฟยังไงนะครับจังหวะแบบนี้ครับ ต้องบอกว่ายิงจ่อจอแล้วครับซ้ำดาบสองดาบสามแล้วครับ อือหือนี่ฮะเสียง เสียงคำรามมาแล้วครับ ไอ้โอ้โหวัยรุ่น <laughs> สอนสองนะ <laughs> สอนสองนี่คูปองสี่สิบบาทไหมครับ <laughs> เออนี่นี่ฮะนี่ฮะ action เออขี่เป็นด้วยโอ้ โอ้สุดยอดฮะ นี่ฮะ ใครยังไม่มีโปรแกรมแข่งครับไปเล่นได้ครับคูปองละยี่สิบบาทครับแต่เล่นบนบกหรือเล่นในน้ำครับ ชอบสายลุยบนบกหรือชอบสายลุยแบบคลาสสิกคลาสสิกในน้ำนะ ซื้อได้เลยครับคูปองละยี่สิบบาทเท่านั้นครับรวมถึงเด้งดึงด้วยฮะ มาต่อได้ทีพีพี่สวยทีพีจิ้มมาจังหวะนี้จะ เหลืออะไรโอ้โห เอาละสิเจตนา เออกรรมการเอาใบอะไรใบแดงใบแดงใบแดงโอ้โห โอ้โห เอาละสิครับ ช็อตเด็ดแล้วครับ โอ้โหแกช็อตเด็ดเลยครับจังหวะนี้ ต่อหน้าต่อตาแล้วครับ
โอ้ยแย่เขาด้วย
ยิงเรียบร้อยครับโอ้โหกลายเป็นทีพีนำห่างเลยครับตอนนี้ครับ เหลือผู้เล่นน้อยกว่าด้วยครับตอนนี้
นิวล่ะเฮ้ยพี่นิวล่ะ พี่นิวล่ะพี่นิวล่ะ
เอาแล้วครับตอนนี้ครับ TS Sport ครับจะเล่นยังไงครับกับเวลาที่เหลือครับ TS Sport TS Sport แม่ไม่ผ่านครับ ทุ่ม อัดเข้ามาจังหวะนี้โอ้โห กลายเป็นบอลตั้งเตะจากหน้าประตูของ TS Sport ครับ
ตั้งที่เส้นลูกตั้งที่เส้นตั้งที่เส้น
ทีมมาครับยังได้ ขึ้นหลังก็ไป
เฮ้ย เฮ้ยโกลอยโกลอย
ไหลออกมาครับ
มา ไป
ขอมาได้ อู่หลอกสวยครับจังหวะนี้ ไหลมาโอ้โหโล่งๆครับแล้ว ใจกว้างอย่างน้ำทะเลครับโอ้โห เรียบร้อยครับ โอ้สกอร์ตอนนี้ไปที่ หกศูนย์ครับโอ้โหครับ หยุดที่ตรงนี้หรือยิงเพิ่มอีกสองลูกก็ได้ครับอย่าหยุดที่เจ็ดศูนย์ก็พอครับ <laughs> เออ
Corner ลูก corner corner
กลายเป็นเตะมุมครับ กรรมการให้เป็นเตะมุม เตะมุมจังหวะนี้ของ TS Sport ครับ
ไม่ได้ไม่ต้องจอดร้านจอดรถอย่างเดียวครับ ไม่ได้ครับต้องจอดร้านจอดรถอย่างเดียวครับ โอเคครับ เดินตามสะพานนะครับ
ไหลมาจังหวะนี้ กลายเป็นบอลทุ่มของ TS Sport ครับ ทุ่มมา ได้ เข้ามาได้ คือหลังก็ไปได้อยู่แล้ว ที พี ที พี ใหญ่โอ้โหแกะออกมาง่ายๆเลยครับโอ้โหเห็นช่องแล้วแกแทงออกมาง่ายระวังก็ระวัง เตะทิ้งออกไปก่อนครับจังหวะนี้ กลายเป็นบอลของ ที พี
เฮ้ยกองกองหลังทุ่มดิเฮีย พี่ กลางกลางกลางโกกลาง
ทุ่มคืนไปครับทีพีอ้าวจับบอลไม่ดีเท่าไหร่ ยังได้เอาตัวรอดได้ครับ ไหลมาอ้าวติดกันเองเข้าทางที่เล่นอ้าวยังปั๊มได้ครับทีพีโอ้สไลด์จังหวะนี้โดนที่บอลครับแล้วทุ่มสุดตัวแล้วจังหวะนี้ ยก ออกข้างไปครับแม่ กลายเป็นบอลของ TS Sport X น้อง ซี เอฟ ครับ ทุ่ม แล้วโอ้โหกลายเป็นบอลของ ที พี เฉยแล้วจังหวะนี้
งงจับ แม่งเลยได้
ทุ่มเข้ามา ไหลขึ้นไปครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลุ้นเลยลุ้นเลยเฮ้ย
หลังได้อยู่เอ้า โดนบีบแล้วจังหวะนี้
โอ้ย
จิ้มไปก่อนแล้วจังหวะนี้ครับเอ้ายังไม่ออกด้วย บอลยังไม่ออกบอลยังไม่ออกครับ แหมเคลียร์กันมันแล้วตอนนี้
เดี๋ยวไปไหน
อัดไปอ้าวบอลหลุดมือบอลหลุดมือแถวสองแถวสองโอ้โห เออต้องสกัดไว้แล้วครับจังหวะนี้ กลายเป็นบอลของ TS Sport ครับ
พูดไปอ่ะ ไม่ได้เที่ยวแม่งเลยเต้นเต้นเมียเมีย
ทุ่มเข้ามา ไหลมาได้ ขอมา จิ้มจังหวะนี้แล้วหักเข้ามาได้ได้ เอาแล้วสิครับ หักมาได้ก่อนครับขึ้นหลังเข้าไป เคาะอีกมาอีกทีหนึ่งไหลมาได้ เข้าขวาแล้วยิงไกลครับจังหวะนี้เออ
บอกเขาบอกว่าถนนแค่นั้นสามารถปูเสื่อนั่งดูได้ถนนเป็น มีคนเขาร้านเขาไม่กล้า
อ๋อเขาจะไม่เคยมาใช่ไหม
ใช่ใช่คนเขาไม่เคย
แจ้งประชาสัมพันธ์เลยนะครับรวมถึงกองเชียร์ทุกๆท่านเลยนะฮะ เส้นถนนหลังประตูฝั่งนี้นะฮะฝั่งร้านอาหารเราสามารถปูเสื่อนั่งได้ตามสบายเลยนะครับจับจองที่นั่งกันได้สบายเลยครับ ทางหลังประตูข้างประตูนี่สามารถปูเสื่อ นั่งจับจองเป็นที่พักได้เลยนะครับ เดินตรงเข้ามาเป็นถนนเส้นนี้สามารถจับจองได้เลยปิดถนนได้เลยครับเราแค่เดินผ่านแค่นั้นเองครับ นี่เนี่ยเส้นหลังประตูเรานี่แหละครับที่ตรงซุ้มจะสามารถจับจองพื้นที่นะจับจองพื้นที่ ปูเสื่อกลางร่มกลางฝนรอได้เลยครับตามสบายเลยนะครับและจังหวะนี้กรรมการไม่ได้ว่าอะไรครับเออ แทงมาได้ทีพี ทีพียกไปติดเล่นของ TS Sport ที พี จับแล้ว TS Sport เตะทิ้งไปก่อนเลยครับปลอดภัยไว้ก่อนครับจังหวะนี้ เออ นี่ <laughs> อัดเสาแรกโอ้เซฟด้วยเข่าครับเอ้า แล้วโอ้โห <laughs> ไม่คิดว่าบอลจะมาตรงนี้แหละครับ อย่างได้อยู่ไหลออกไปทางกาบซ้ายล็อกเข้ามาด้านในเปลี่ยนฟากเปลี่ยนฝั่งด้านในไหลออกมาทางกาบขวาของตัวเองครับ ที พี จีเข้าหาเบิ้ลหนึ่งสองไม่ไปกลับคืนหลังตั้งโซนกันใหม่ครับ ไหลแม่ตอนนี้เอ้าติดน้ำติดน้ำเอออย่างเอาเปิดมาให้ TS Sport เฉยครับลูกนี้
ใจกูดูเรื่อง
นี่ <laughs> กองเชียร์ข้างสนามมาขอสักลูกหน่อยนะ TS Sport มาได้ TS Sport ขักเข้าขวา จิ้มแล้วยิงไม่ได้ครับจังหวะนี้นี่
ไก่ไก่
เอยิงไก่ยิงไก่ครับ เออครับนัดแรกของ TS Sport นี่โดนออสตายิงมานะแต่แล้วนี่โอ้โหนัดนี้นี่ กลายเป็นเรื่องแล้วเอาเอาเอาโดนอีกใบโดนอีกใบครับโอ้โห เรียบร้อย โอ้โหครับสกอร์ไปกันใหญ่แล้วตอนนี้ครับ โอ้โหครับตอนนี้ครับ แล้ว โอ้กรรมการเป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันครับ